กระชากหน้ากากวงการเพลงลูกทุ่งผู้จัดการวงดนตรีลูกทุ่งยอดนิยมพุ่มพวงดวงจันทร์พัวพันกับคดีหฤโหด ปล้นฆ่าแม่อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เล็กนานากวาดเงินไป9 ล้านก่อนจะวิ่งเต้นในคดีสุดขีดจนรอดเจ้าหน้าที่ตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานส่วนเพื่อนร่วมแก๊งโดนหักหลังถูกถีบเข้าตารางแถมอมเงินไว้จนเกลี้ยงบัญชีแค้นที่ต้องชำระรอนานถึง5 ปีเมื่อเพื่อนร่วมแก๊งพ้นคุกตามมารัวด้วย9 มม.ไม่ยั้งคาสำนักงานแต่เกิดขัดลำกล้องจึงรอดไปได้อย่างหวุดหวิด เรื่องราวตำนานคดีดัง ปิดบัญชีแค้นดาวปล้นบุกยิงผู้จัดการพุ่มพวงจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ปิดบัญชีแค้นดาวปล้นเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 14 มีนาคม 2534 ขณะที่นายวิรัต พิมพ์สุภาหรืออิทธิพลบุญประเสริฐอายุ 41 ปีเจ้าของบริษัทแฟนตาซีไฮคลาสมิวสิกซาวด์ตั้งอยู่ในซอยบุปผาสวรรค์ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครกำลังนั่งเล่นไพ่ลัมมี่อยู่กับเพื่อนๆบนโต๊ะทำงานภายในอาคารของตนโดยไม่มีใครคาดคิดมีชายฉกรรจ์คนหนึ่งบุกเดี่ยวเข้ามาก่อนจะชักปืนขนาด 9 มม.ยิงเข้าใส่นายวิรัต3 นัดซ้อนจังหวะกำลังจะลั่นกระสุนนัดที่ 4 ปืนเกิดขัดลำกล้องจึงวิ่งเพ่นออกจากอาคารไปร้อยตำรวจเอกสรศักดิ์บุตรสุวรรณและจ่าสิบตำรวจสุรเดชท่าทองเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.บางกอกน้อยยืนอำนวยการจราจรใกล้ที่เกิดเหตุได้รับทราบเหตุการณ์โดยตลอดจึงติดตามจับกุมได้โดยละม่อมที่หน้าศูนย์การค้านครหลวงตรงข้ามขนส่งสายใต้พร้อมอาวุธปืนของกลางซึ่งพบว่าเป็นปืนไม่มีทะเบียน ทางด้านนายวิรัตหรืออิทธิพลผู้เคราะห์ร้ายถูกยิงเข้าที่ลิ้นปี่หัวไหล่ซ้ายขวารวม3แห่งนอนจมกองเลือดอาการสาหัสเป็นตายเท่ากันก่อนที่เพื่อนๆจะช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลธนบุรี ในเวลาต่อมาจึงทราบชื่อว่ามือปืนรายนี้คือนายบุญทรงหรือส่งหรือหุยดุษสนิทอายุ35 ปีทันทีที่ร้อยตำรวจเอกสรศักดิ์ควบคุมตัวมอบให้ร้อยตำรวจเอกสมชายอ้วมสนร้อยเวรสน.บางขุนนนท์เจ้าของท้องที่เกิดเหตุทำการสอบสวนนายบุญทรงก็ให้การรับสารภาพอย่างหมดเปลือกว่าจำเป็นต้องฆ่านายวิรัตหรืออิทธิพลเพราะความแค้นเก่าเมื่อ5 ปีก่อนตนนั้นถูกนายอิทธิพลหักหลังจากคดีร่วมกันปล้นฆ่านางขัตติยะบีบีนานาอายุ 68 ปีมารดาของนายเล็กนานาอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนั้นนายบุญทรงย้อนหลังความทรงจำต่อพนักงานสอบสวนว่าตนกับพวกอีก3คนประกอบด้วยนายมานิตมาทองนายสุรินทร์ชายทะเลและนายแดงไม่ทราบนามสกุลรวมทั้งนายวิรัตหรือนายอิทธิพลนี่วางแผนการบุกปล้นบ้านนางขัตติยะในท้องที่สน.ลุมพินีโดยลงมือเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2527 ได้ทรัพย์สินมูลค่ารวม 9 ล้านบาทระหว่างปฏิบัติการได้มีการฆ่านางคติยาเพราะขัดขืนจากนั้นพวกตนได้หลบหนีเงื้อมือกฎหมายเงินสดกับทองรูปพรรณและของมีค่าอื่นๆให้นายวิรัตเป็นคนเก็บไว้ทั้งหมดต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มพวกตนได้ทุกคนยกเว้นนายวิรัตซึ่งทางตำรวจได้กันตัวไว้เป็นพยานตนทราบมาว่านายวิรัตได้ใช้เงินที่ปล้นมาได้วิ่งเต้นคดีซ้ำยังเป็นตัวการชี้เบาะแสให้ตำรวจตามจับเพื่อนๆตนต้องลำบากในคุกมานานถึง5ปีกว่าจะได้รับอิสรภาพเนื่องจากต่อสู้คดีจนศาลยกฟ้อง ดาวปล้นที่กำลังตามคิดบัญชีแค้นให้การต่อไปว่าหลังจากที่ตนออกจากคุกในปี 2534 จึงตามคิดบัญชีแค้นเก่าทันทีโดยครั้งแรกได้เตรียมปืนลูกซองสั้นตั้งใจจะยิงนายวิรัตขณะนั่งรับประทานอาหารในคอฟฟี่ช็อปศูนย์การค้าเดอะมอลล์ธนบุรีแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากปืนที่พกพามาใช้การไม่ได้จึงกลับมาวางแผนใหม่กลับไปหาพี่สาวที่จังหวัดราชบุรียืมเงินไปซื้อปืนออโตเมติกกระบอกดังกล่าวเมื่อทดลองยิงจนมั่นใจจึงหวนกลับมามุ่งหน้าจะมาฆ่านายวิรัตปิดบัญชีแค้นให้ได้แต่ชะตากรรมของเพื่อนทรยศยังไม่ถึงคาดปืนเกิดขัดลำกล้องรอดตายไปได้อีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์ สำหรับประวัติความเป็นมาของเหยื่อกระสุนอย่างนายวิรัตหรือนายอิทธิพลนั้นหลังจากที่พัวพันตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ในปี 2527 ก็ได้วิ่งเต้นต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้พ้นผิดกระทั่งหลังพ้นผิดเข้าสู่วงการเพลงเคยเป็นผู้จัดการวงดนตรีสายันสัญญาจนวงล้มก็มาเป็นผู้จัดการให้กับวงดนตรีลูกทุ่งยอดนิยมอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ในปัจจุบันโดยในช่วงเวลานั้นเป็นที่น่าสังเกตว่าวงการเพลงลูกทุ่งมักจะอุดมไปด้วยเหล่าบรรดามือปืนหรือผู้มีประวัติอันไม่พึงประสงค์เข้ามามีบทบาทอยู่เสมอในเวลา 3 นาฬิกาของวันใหม่ผู้สื่อข่าวได้สังเกตการที่โรงพยาบาลกรุงธนได้รับการเปิดเผยจากภรรยาของนายวิรัตว่าอาการของสามีปลอดภัยแล้วส่วนเรื่องหักหลังคดีปล้นอดีตแม่เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ตนไม่ทราบรู้แต่ว่าสามีของตนก็ส่งเสียเลี้ยงดูนายบุญทรงที่ติดคุกมาโดยตลอดและก่อนยิงนายบุญทรงยังตรงเข้ามายกมือไหว้ขอโทษคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีเบื้องหลังในเวลาต่อมาพันตำรวจเอกสันใจบุญยเกียรติผู้กำกับการสืบสวนนครบาลธนบุรีได้เปิดเผยถึงประวัติของนายวิรัตพิมพ์สุภาหรืออิทธิพลบุญประเสริฐอายุ 41 ปีผู้จัดการวงดนตรีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เจ้าของสำนักงานแฟนตาซีไฮคลาสมิวสิกซาวด์ในซอยบุปผาสวรรค์ถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครผู้ซึ่งเพิ่งถูกนายบุญทรงดุษสนิทอายุ 35 ปีอดีตเพื่อนร่วมแก๊งบุกเดี่ยวเข้ายิงจนฟุบคาสำนักงานอาการสาหัสเพราะแค้นที่ถูกหักหลังโดยมีรายงานว่าก่อนหน้าที่นายวิรัตจะถูกบุกเข้ายิงไม่กี่วันนั้นเขาได้เดินทางเข้ามอบตัวกับกองกำกับการสืบสวนนครบาลธนบุรีเพื่อต่อสู้คดีที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีออกหมายจับในคดีปล้นฆ่านางขัตติยาบีบีนานาเมื่อปี 2527 อีกครั้งพอรู้ตัวดีว่าถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มและเกรงจะถูกวิสามัญฆาตกรรมไม่ใช่ว่ารู้ตัวว่าจะถูกตามฆ่าจากเพื่อนร่วมแก๊งส่วนสาเหตุที่แท้จริงที่เจ้าหน้าที่จากกองกำกับการสืบสวนนครบาลธนบุรีส่งตำรวจคอยประกบตัวนายวิรัตตลอดเวลานั้นพันตำรวจเอกสันใจเปิดเผยว่าเนื่องจากมีรายงานจากสายสืบว่าระยะนี้นายวิรัตมีการเตรียมการว่ากันว่าจะเข้าปล้นร้านทองในท้องที่เขตกองบังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีจากการหารือประชุมกันแล้วพบว่ากลุ่มของนายวิรัตนั้นมีความพร้อมมีกำลังคนอยู่ในข่ายจะทำเช่นนั้นได้จึงมีการแบ่งกำลังวางดูพฤติการและนายวิรัตนั้นเมื่อรู้ว่าโดนหมายจับอยู่เจ้าหน้าที่เองก็พยายามติดตามจับกลุ่มเป็นการตัดตอนในเรื่องการจะเข้าปล้นร้านทองแต่นายวิรัตก็มาถูกบุกยิงเสียก่อนส่วนการให้ปากคำของนายบุญทรงมือปืนที่บุกยิงนายวิรัตนั้นพันตำรวจเอกสันใจกล่าวว่ามือปืนต้องการฆ่านายวิรัตเพราะความแค้นส่วนตัวไม่ได้รับจ้างใครมาเป็นความแค้นที่โดนนายวิรัตหักหลังส่วนแบ่งในการปล้นฆ่าครั้งนั้นมือปืนก็ได้ไปเพียง10,000 เดียวซ้ำนายวิรัตยังชี้เบาะแสให้ตำรวจจับสู้คดีอยู่5 ปีก่อนจะลงมือก็มีการวางแผนเป็นอย่างดีเพราะรู้ตัวดีว่านายวิรัตมีมือปืนใต้อานัตถึง30 คนแต่ก็พลาดจนได้ นอกจากจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีออกหมายจับในคดีปล้นฆ่านางคติยะบีบีนานาแล้วผู้สื่อข่าวยังรายงานเพิ่มเติมว่าตัวนายวิรัตเองนั้นยังมีคดีอื่นๆติดตัวอีกมากมายเช่นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ก่อคดีพยายามฆ่าลูกชายนายตำรวจผู้หนึ่งในโต๊ะสนุกที่ศูนย์การค้านครหลวงตรงข้ามกับขนส่งสายใต้เก่าโดยมีการใช้ปืนยิงแต่ไม่ถูกและหลังเกิดเหตุนายวิรัตได้เข้ามอบตัวที่สน.บางขุนนนท์ท้องที่เกิดเหตุต่อสู้คดียังไม่สิ้นสุดซึ่งเรื่องนี้สารวัตรหัวหน้างานสน.บางขุนนนท์กล่าวว่าทั้งสองคดีคงดำเนินไปตามปกติเรื่องการประกันตัวก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรือมีการถอนประกันเพราะกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวนคงต้องขอให้ส่งตัวและสำนวนไปยังอัยการเสียก่อนส่วนอาการของนายวิรัตนั้นยังนอนรักษาตัวในห้อง ICU ไม่สามารถให้การอะไรได้ในขณะนี้ เรื่องราวข่าวสารการปิดบัญชีกันระหว่างแก๊งดาวปล้นด้วยกันหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์หลายเดือนก่อนจะมีข่าวโยงใยขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนวันที่ 2 พฤศจิกายน 2534 เวลา 21:10 น.จากการสืบทราบของพลตำรวจตรีสมศักดิ์ปริตชาติผู้บังคับการตำรวจพระนครบาลใต้พันตำรวจเอกอาทิตย์ชุตินันท์ผู้กำกับการสืบสวนพระนครบาลใต้พันตำรวจโทสมศักดิ์แสนชื่นพันตำรวจโทสมคิดบุญถนอมและพันตำรวจโทอภิชาติเชื้อเทศรองผู้กำกับการสืบสวนพระนครบาลใต้ว่าคนร้ายรายสำคัญพฤติการเป็นมือปืนรับจ้างก่อคดีในหลายท้องที่จะเข้ามาปฏิบัติการสังหารเหยื่อซึ่งเป็นพ่อค้าเพชรซึ่งอาศัยอยู่ในย่านซอยเจริญกรุง 35 ถนนเจริญกรุงแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์จึงได้มอบหมายให้พันตำรวจโทอภิชาตินำชุดสืบสวนไปซุ่มอยู่บริเวณดังกล่าวเป็นเวลาหลายวันแล้ว กระทั่งในเวลาเกิดเหตุดังกล่าวร้อยตำรวจเอกกิติพันธ์จุนทการรองสารวัตรแผนก 2กองกำกับการสืบสวนพระนครบาลใต้และร้อยตำรวจโทจำลองงามเทพรองสารวัตรแผนก 5กองกำกับการสืบสวนพระนครบาลใต้ที่ซุ่มโป่งอยู่ที่ปากซอยเจริญกรุง 35 ก็พบคนร้ายมีพิรุธขับรถจักรยานยนต์เข้ามาจอดลักษณะใบหน้าตรงตามหมายจับชื่อนายบุญส่งหรือนายบุญทรงดุษนิทอายุ 35 ปีบ้านเดิมอยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีจึงตะโกนให้หยุดเพื่อทำการตรวจค้นจับกลุ่มแต่ทันทีที่สิ้นเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจนายบุญส่งก็ออกวิ่งพร้อมชักปืนออกมายิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทันทีหลังจากที่นายบุญส่งลั่นกระสุนออกมาได้3นัดก็ถูกเจ้าหน้าที่ยิงโต้ตอบการดวลปืนเปิดฉากขึ้นก่อนจะใช้เวลานานราว5นาทีและนายบุญส่งก็กลายเป็นศพถูกกระสุนปืนเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายตายคาที่โดยยังมีปืน 11 มม.ตกอยู่ข้างกาย หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายที่วิสามัญฆาตกรรมนายบุญส่งเรียบร้อยจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะเดินทางมายังที่เกิดเหตุโดยพลตำรวจตรีจารึกเมฆวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีสมศักดิ์ปิตรชาติผู้บังคับการตำรวจพระนครบาลใต้โดยพลตำรวจตรีสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่านายบุญทรงคนร้ายรายนี้ก่อคดีไว้มากมายเป็นมือปืนรับจ้างที่มีคดีติดตัวหลายคดีนอกจากนั้นยังมีคดีปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์โดยคดีแรกเป็นคดีข่มขืนที่อำเภอโพธารามหลังจากนั้นก็ก่อคดีใหญ่คือการร่วมกันปล้นฆ่ามารดานายเล็กนานาอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก่อนจะมามีคดียิงสองคนผัวเมียผู้ผัวเสียชีวิตส่วนคนเป็นเมียได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อต้นปี 2534 ที่ผ่านมานี้เองและหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันนายบุญส่งก็บุกเข้าปิดบัญชีแค้นดาวปล้นโดยการบุกเข้าจ่อยิงเพื่อร่วมแก๊งเก่าอย่างนายวิรัตพิมพ์สุภาหรืออิทธิพลบุญประเสริฐผู้จัดการวงดนตรีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนที่ท้ายที่สุดจะประกันตัวออกมาต่อสู้คดีจนกระทั่งเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าในระหว่างการประกันตัวนี้ก็ยังรับใบสั่งให้มาฆ่าพ่อค้าเพชรจึงมีการซุ่มโป่งเพื่อทำการจับกลุ่มจนเกิดการยิงต่อสู้กันและกลายเป็นเหตุวิสามัญฆาตกรรมให้คนร้ายรายนี้ต้องเสียชีวิตดังกล่าว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel